เอาละครับเกมครึ่งแรกเริ่มแล้วนะครับฝั่งของโปลิศเทโรเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มได้เลยครับบุกจากซ้ายไปขวาชุดสีดำครับ ขณะที่เจ้าถิ่นพัทยาอยู่ในชุดสีฟ้าเลยครับเอาละครับเป็นฟรีคิกครับ เปิดเข้ามาแล้วได้โขก แต่ โขกเสยๆครับโดนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับลูกโขกของ น่าจะเป็นทันเนตนะครับ
4 คะแนน เอาครับวนมาครับกุดับโป แล้วเปิดมามีโอกาสได้หมวกโอ้โห รับไปได้ครับทางชนินครับ
เปิดยาวขึ้นมาเอาแล้วถึงด้วยกันแล้วยิงเลยเรียบร้อยเป็น 1-0 โอ้โห สุดๆเลย เปิดมาลูกนี้โมงตั้งมาแล้ว เอาแล้วโอ้โห ชนดื้อๆเลยครับคาเบโร ก็ต้องเหลืองเอาเลยเหลืองแดง
โอ้สุดวงเปิดมาแล้วจังหวะที่หม่งตั้งมาของเบน่าแล้วนี่ครับ
ที่เราเพิ่งหลบไปเอา แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมเลยครับ